ครับพี่น้องครับหนุ่มหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งม้วนมหาประชาชนครับพี่น้องหลายหลายมื้อนี้ หลายคักหลายเนี่ย โบ้ยเต็ม ข้าวเดียวก็สิเต็มเดินแล้วครับ สุดยอดแห้งพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีครับ กำลังสิซาวด์เช็คกองพี่น้อง เออ ว่าหน้าที่เหยียบกระเดียงครับตกใจไปหมดเลยมัน พากันห้องเซลเลยคนตื่น <laughs> อยู่ยากวะ
นักร้องเสียง
ห้องขึ้นพร้อมกันเลยพี่น้อง หน้าที่เหยียบกระเดียง
เซตเครื่องเสียงใหม่มา
นะครับปีนี้ใส่เครื่องไหมครับ
เครื่องใหม่เบิด
งานครับ
แต่อันนั้นฉากก็ยังใหม่เบิดเลย
ไม่เหมือนครับ
แต่ว่าเวทีหน่อยเนาะ
เวทีเวทียังเป็นตัวเก่าอยู่ครับ
เวทีหน่อย แซ่บเลย
สิบเอ็ดห้องนี่แหละครับกับมาตรฐานมาตรฐานสิบเอ็ดห้องนี่แหละครับ อายุกลางๆก็ถือว่ากว้างอยู่นี่เขาเบิ่งทางขางกันซื้อ ทางเวทีมันนี่พื้นว่าเสมอครับมันเป็นด้วนหนามันเป็นน้ำลงมา บรรยากาศพี่น้องมากคักมากแน่บัดนี้เอ้ยสุดยอดครับ หลายครับครับ หาหมองนางเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับพ่อใหญ่วัน
เอาสวัสดีครับ
ครับ
เอากินข้าวไหมพอ
ฮะ
กินข้าวไป
นี่กำลังสิกินนี่ย่างมาแล้ว
เอ้ยมาจากไสครับมาจากไส
เขมราฐนี่ล่ะ
โอ้เขมราฐเฮานี่ล่ะติ
กะเออกะกะคอมเมนต์อยู่
โอ้ขอบคุณนะซื้อว่าหยัง
โอ้ พรเมืองเข็ม
โอ้ขอบคุณ
คอมเมนต์อยู่แต่ว่าผู้หญิงเขาคอมเมนต์เออ
สุดยอดสุดยอด เคยเบิ่งจังเทียบปะ ของของตาเบิ่งนี่ติดปะ
ครั้งแรกนี่ล่ะ
โอ้ยเขียวเขียวอยู่โดนๆอยู่
แม่น
สนุกแท้ม่วนแท้ครับ แล้วพี่น้องคนหลายครั้งหลายเนี่ย ยางถ่ายคลิปเรื่อยๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับผม ผมไปไปตายครับพ่อใหญ่นวลแล้วเมื่อกี้นี่
เตี้ย
ครับ
สุดยอดแฮงพี่น้องสุดยอดแฮง ที่เขาพยายามพี่น้องกับคนหลายคนครับย่างยากเลยเพิ่นเนี่ย ย่างเข้าไปก็สิเหยียบสาดเหยียบเสียเพิ่นคนหลายคนครับ สุดยอดแห้งปานงานฟรีครับพี่น้องบัตรหน้างานร้อยสี่สิบนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ ปานงานฟรีครับ อายะครับ
คนละเครื่องอยู่ที่
แต่ยังกินแรงแล้วครับ บ้านโตคืออยู่ระยะเผาขนครับแน่แท้เนี่ย เออ
มันมาเด้อ
ตกใจวุบบัดนึงที่ว่าหันน่ะ ตกใจตื่นยุบบัดนึงที่ว่าหันแต่น้อง เอาปานนี้แหละมัน เอาใกล้ๆจังซี่ละ ยอดบรรยากาศพี่น้อง เอ้าสิบ่ปวดเอ็นข้อติบัดนี้ สิบ่ปวดเอ็นข้อติ
พ่อใหญ่ยัง
ปกติ
พ่อใหญ่
แม่นครับแม่นครับขอบวัดนี้ครับปกติเวทีมันบ่สูงนี่ครับแต่พื้นมันพื้นมันบ่เสมอกัน
นี่ล่ะมันจังแม่น
พื้นมันบ่เสมอกันมันก็เลยสูงจังซี่
ไปติดตามกระดอติดตามลูกไป
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปถ่ายรูปน้ำลูกสาวแล้วติ
ตายแล้วจับมือแล้ว
ครับครับผม
เออย่านไหนขนลูกก็บอกว่ากี่แน่
นะ
กี่แน่
นั่งนั่งยางกันไปพุ่นเลย เอาพี่น้องครับโอ้ยหลายแห้งครับบ่เนี่ยเอาฟ้อนใส่ เนี่ยขนาดตีกลองให้ซื้อกับม้วนละบ่เนี่ยฟ้อนเรา หลายคักหลายเนี่ย ผ่านงานพี่ แม่ก็คิดคัดเนี่ย โอ้พญายกันใส่ สุดยอดแห้งพี่น้องครับคนหลายครับ ได้หยังกินแรงครับนี่ ได้หยังแล้วแรง ครับผม สุดยอดแห้งพี่น้อง ครับ
พอยศเป็นอยู่ไหนบ่ครับ
เพราะนี่เลยครับดังอยู่นี่เลยครับ
เออ เพิ่นว่าเสียงมาลูกจริงจังเพิ่นว่าให้เขาไปนะเพิ่นว่าลูกเอาลูกสาวไปร้องอยู่เพลงนะเพิ่นละบอกกับเพิ่นแล้วครับ
อ๋อนี่นี่นี่ย่างมาเอิญอยู่นี่ก็ได้ครับ ย่างมาเอิญอยู่นี่ก็ได้ครับ
เอิ้นเอิ้นให้ผมได้บ่ครับ
พี่ว่าครับ บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง บ่ปวดเอ็นข้อที่นั่งอยู่ใกล้ๆนี่ บ่ปวดเอ็นข้อที่ว่า
ปวดแล้วเว้ย
ปกติเวทีมันบ่สูงนี่ครับแต่พื้นพื้นมันพื้นมันบ่เสมอกันก็เลยต้องปรับให้มันซ้ำทางเทิงครับ เวทีกันเวทีกันอยู่ซ้ำนี่สิอยู่ประมาณนี้แหละ
ขึ้นนี่ดนตรีขึ้นก็เต้นเท่านั้นบ่ได้ปวดดอก
บ่สูง อุ้ยสุดยอดพี่น้องครับ สุดสายหูสายตามื้อนี้อายาคัก อายาคักอายาเนี่ย
สามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ
เอาอีหลาเศร้าเช็คก่อนพี่น้องครับ
กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้า บันดาลภาพฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ของยืนวงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว บรรยากาศช่วงซาวด์เช็คครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลความฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงเปล่า ให้ใจเชียร์สาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
ช่วงซาวด์เช็คครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบายบายพุทธปูน